ก็เก้าสี่ที่น้องเขียนงวดก่อน
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนนะคะทุกคน
จ้ะ
วันนี้มาที่นี่น้องก็เขียนให้อีกแล้ว
ค่ะ
เอาละน้องอาจจะให้โชคหรือเปล่านะคะทุกคน สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
เขียนลง
Kap tan dam sing นะคะ นี่นะคะ เราก็อยู่กับน้องเอ๋ยนะคะ อันนี้หลาน
น้องเอ้ยน้องเอ้ยหันหันหันตูดมาได้ลูก ตูดมานี่ แป๊บนึงเนาะ
น้องเอ๋ยนะคะ
น้องเอ้ยน้อง
งวดก่อนนะคะ ที่ไปหลักกิโลกับปู่เทพนะคะ แต่ว่าแอดต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าแอดไม่ได้ถ่าย แต่ว่าพี่มณีเป็นคนถ่ายเนาะ
คนเดียวค่ะ
อ่าพี่มณีเป็นคนถ่ายคนเดียว แต่ว่าก็ดูกับพี่มณีนะคะเพราะแอดถ่ายปู่เทพอยู่นะคะ น้องเอ๋ยนะคะ เขียนเลขแบบนี้เลยเขียนใส่มือ
แบบนี้เลยแขนแขนขวาแบบนี้เลย
ใช่ เขียนใส่มือแบบนี้เลย
ค่ะ
งวดก่อนเนาะก็ออกนะ
งวดก่อนออกจริงๆเก้าสี่
ออกจริงๆฮะ
เก้าสี่จ้ะ
งวดก่อนน้องก็เขียนให้สามสี่คู่
ใช่สามสี่คู่อ่ะ
สี่คู่ อืม งวด
มันมีเก้าสองด้วย
อ่า แล้วก็เก้าสี่ที่น้องเขียนงวดก่อน
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนนะคะทุกคน
จ้ะ
งวดนี้มาที่นี่น้องก็เขียนให้อีกแล้ว
ค่ะ
เอาละน้องอาจจะให้โชคหรือเปล่านะคะทุกคน น้องเอ๋ยเนาะ
ห้า เจ็ดแล้วว่าห้าหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ศูนย์สามนะคะ
อืม
เพราะว่าน้องเอาเมจิกเขียนมันก็เลยเอ่อตัวเลขมันจะเปลี่ยน
ก็มีสองสองเบอร์
อ่า
นิดนึงนะคะ
อยู่
อ่า
ตอนนั้นเอาปากกาเขียนแต่ว่ามันไม่ค่อยชัด
ห้าหนึ่ง ศูนย์สาม
แม่บ้านเรา
เจ็ดสี่หรือหนึ่งสี่คะเนี่ย
หนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่
หนึ่งสี่ เจ็ดสี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าสอง
ค่ะ
อยู่เทพเองต้องลงเบอร์ผูกก่อนเนาะ
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวหันให้ดูฝั่งนี้
กับเบอร์ก่อน
น้องเขียนลง
อะไรนะคะ
น้องบอกถูกบ่อยด้วยได้สัมภาษณ์ยายอยู่
อื
อ่างวดเมื่อกี้เนาะงวดที่ผ่านมาน่ะ
ม ค่ะ คุณยายของน้องก็ถูก
ถูกค่ะถูก
อืม
ได้อยู่
ใช่ใช่
นิดหน่อย
ค่ะ เพราะว่ามาถึงคุณยายเรียกถามเลย
ใช่
ถูกกันไหม
ค่ะ
ซื้อเปล่า <laughs> เพราะคุณยายก็ได้โชคกับน้องนะงวดงวดที่แล้ว
นั่นแหละ ค่ะ จ้ะ อันนี้น้องก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
น้องเอ๋ยนะคะ น้องเอ๋ยให้โชคนะคะ ที่แขนห้าหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสี่เก้าสองนะคะ
ค่ะ
สั้นๆนะคะทุกคน น้องเอ๋ยนะคะ
โชค ซึ่งปู่เทพบอกว่าน้องเคยให้เข้ามาแล้วนะ
ใคร อืม
ให้เข้ามาหลายงวด
หลายงวด
ได้สอบถามแล้วก็พูดคุยกับคุณยายอยู่สัมภาษณ์ยายด้วยนะวันนั้น
อืมใช่ใช่
ค่ะ
วันนั้น
อยู่ๆเขาก็บอก
อ่าอ่า
อยู่ๆแล้วเขาก็เขียนลงแบบนี้
อื
โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ถาม
ม ค่ะ อยู่ๆเขาก็เขียนเองอืม
น้องจะเขียนให้เลยค่ะ
เนี่ย นี่ไม่ได้บอกให้เขียนนะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกน้องเขียนเอง
ใช่ ไม่ได้เขียนน้องเขียนเอง
น้องเอ๋ยน้องเขาพูดไม่ค่อยเก่งน้องไม่พูดเนาะ
อืมค่ะ
น้องไม่พูดนะคะอีซี
สี่คู่เนาะ
ใช่ สี่คู่
สี่คู่เน้น
สี่คู่เน้นๆนะคะ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
น้องเอ๋ยกี่ขวบลูก
อายุเท่าไหร่คะ หกขวบ
หกขวบ
โอ
คุณยายบอกว่าห้าแต่น้องบอกว่าหก
้ โอ้โห คุณยายบอกว่าห้าขวบน้องบอกว่าหก
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนที่หลักกิโลเลย คุณยายบอกว่าห้าขวบแต่น้องบอกว่าหก
อืม ค่ะ
นะลูกเนาะ
โอ้
ๆให้ค่าขนม
วันนั้นไป
นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินขนมนะฮะ นี่นะ
ผ้ามณีนะไม่ได้เอามาเลย
ทางพีเอสช่วยช่วยๆกัน
เดี๋ยว นะพี่ๆให้ค่าขนมน้องนะคะ
อ่าให้น้องซื้อขนมนะคะ อ่า
เรื่องหมายเลขบัญชีเราลงไหม
โอ้
นี่รูดซิปใส่แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้
น้องมีกระเป๋า
กระเป๋าคาดเอวเลยนะ
ใช่
กระเป๋าคาดเอวเลยนะคะน้องเอ๋ยนะคะ
น้องเอ๋ย
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่า
ตอนนี้
มีการมอบเนาะ
มอบของเนาะ
มอบของนะคะให้กับครูนะคะน้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
จาก ค่ะ
ตอนนี้ก็ครูก็นอนอยู่ที่ศาลาเนาะ
ใช่นอนที่นี่เลย
ที่จะมาวันที่เท่าไหร่นะ
ศาลานะคะ
สิบหก
นะ
ไปที่หน้าให้หน้าพี่มณีเห็นด้วยก็ได้
เอาน้องเอ๋ย
นี่นะคะ
น้องเอ๋ยอันนี้คุณป้าให้นะ
คุณป้า
ป้ามณีนะคะให้หนู
วงกลมด้วยใช่ไหม
อ่าคุณป้ามณีให้
ซื้อขนมนะลูก นี่ให้ร้อยหนึ่ง
น้องเอ๋ยนะคะ
ให้น้องเอ๋ย
ขอบคุณ
ค่ะ
ของ
ด้วย
ลุง
อ่าของลุง
อันนี้นึงอ่ะลูก
ขอบคุณขอบคุณค่าก่อน
นี่ด้วยลูกอ่ะ
อ่า นี่ก็ของคุณลุงนะคะ
เอาก็กำลังเก็บไว้ในกระเป๋ามีกระเป๋าส่วนตัวด้วยกระเป๋าคาดเอวด้วยด้วยนะคะ
อืม
เอฟ ซี นี่ด้วยนะคะเก้าบาทยี่สิบบาท
ก็ ให้ค่าขนมน้องเพราะบ้านน้องก็โดนไฟไหม้เนาะ
น่ารัก ค่ะ
ใช่ เป็นขวัญกำลังใจเนาะ
ใช่
ค่ะ
นี่ก็ป้ามณีแล้วก็คุณลุงพิพันธ์อ่า
ค่ะ
แล้วก็น้ากัปตัน
นากัปตันนะคะ
อ่า ให้ช่วยค่าขนมน้องนะคะ
แล้วก็งวดที่ผ่านมาน้องให้โชคลาภด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ให้
แต่แล้วป้ามณีไม่ได้ซื้อลูกแต่ว่าลงช่องไปก็เข้าอยู่เก้าสี่เต็มๆ
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ดูก็จะจะอ๋อว่าน้องเอ๋ยคนนี้นี่เองนะคะวันนี้มาก็เจอน้องเนาะ
ใช่ เจอ
น้องเขียนให้นะคะ
สามตัวเราจะลงไหม
อันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนว่าเราไม่ได้ให้น้องเขียนนะ
ค่ะ
ใช่
น้องเขียนเองต้องย้ำ
ไม่ได้ ค่ะน้อง
น้องเขียน
ไว้ก่อน
เขียนเองไม่ได้บอกให้เขียน
เอง น้องเขียนมาให้เอง
ค่ะ
ใช่
ก็นี่เลขสามตัวตัวนี้
น้องเขียนให้เองนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้บอกว่าให้น้องเขียนนะคะ
อ่า ตัวนี้เนาะ
เจ็ดเก้าหก
มีเลขชอบตัวไหนที่สุดไหม
ใส่ถูกยัง
ชี้หน่อยได้ไหม ตัวแรกเลย โอ
ไม่ชอบตัวไหนลูก้ ห้าหนึ่งเหรอห้าหนึ่งห้าเจ็ด
ชอบ อืม ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดน้องไม่คุยอย่างนี้แหละเหมือนที่อยู่อยากกิโลก็ไม่คุย
ใช่ใช่ อยาก
<laughs> อยากกิโล
อยากกิโย
ลิ้นพันกันหลักกิโลนะคะแอดมินได้ฟังเลยนะคะ
ลิ้นพันกันนะทุกคน
เอฟ ซี
น้องชี้ไปที่ห้าหนึ่งชอบที่สุด อ่า
อันนี้เป็นเค้กเป็นแนวทาง
สี่คู่เหมือนเดิม
ไป
ค่ะสีคู่เหมือนเดิมเนาะ
เป็นแนวทาง
ยังถ่าย
ไอ
ใช่
รูปแล้วก็
จำได้ไหมที่น้องให้ดูวันนั้นอ่ะ
รูปเดี๋ยว
สี่คู่เหมือนกัน
สีคู่เนาะ
วันนั้นก็เขียนแบบนี้เป็นแถวแบบนี้เลย แต่ว่าใช้ปากกาเขียน
ใช่
อ่า
เราซูมจนเนาะแทบมองไม่เห็นตัวเลขอะเพราะว่าตอนนั้นก็มันกลางคืนด้วยเนาะ
ใช่ อืม กลางคืนแล้ว
ค่ะแต่วันนี้น้องก็เลยเอาเมจิกมาเขียนทับ
ใช่ เมื่อกี้ก็เขียนปากกาแล้วก็เอาเมจิกมาเขียนทับให้
ปากกา มาเขียนทับมันจะได้มองเห็นชัดเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องเอ๋ย
ใช่ ของน้องเอ๋ยนะคะ
สี
หลานปู่เทพ
ค่ะร้านกรุงเทพนะคะงวดแรกนะคะที่ไปหลักกิโลไม่เคยไปนะ
เมืองศรีสะเกษนะคะ อืมใช่ อ๋อไม่เคยไปเลยใช่ไหม
ไม่เคยไปเลย
โอ้ไปงวดแรกก็เข้าเลย
ค่ะ งวดแรกเข้าเลย
อื
แล้วก็ได้คุยกับคุณยายด้วยคุณยายบอกว่าน้องให้โชคลาภให้ตลอดค่ะ
ม ค่ะ น้องให้ตลอด อืม ถ้าไม่เขียนให้ก็บอก
ค่ะ
ฝันเล่าไม่ได้
เอาละมาทีนี้
อุดรจังไดเนาะ
ติ๊กตอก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 กำลัง
น้องเอ๋ย
เคยเรียน
กำลังนึกความฝันอยู่
มา
กำลังนึกความฝันอยู่
บุญมาอยาก
น้องน้องอะไรนะ
น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยนะครับน้องเอ๋ยเด้อทุกคน
น้องเอ๋ยนะคะเขียนเลขที่แขนนะคะงวดก่อนเข้าตรงๆเลย
เขาให้โชคแม่น เออ
มีเก้าสี่เนาะเข้าเก้าสี่นะคะทุกคน
งวดที่แล้วเขาให้เก้าสี่ตรงๆเลยนะครับ
เขียนที่แขนสี่คู่นะคะ
เดี๋ยววันนี้เขา กำลังนึกความฝันอยู่ ใช่ไหมครับอืมอ่าใช่ค่ะนะ
<laughs>
น้องเขาพูดไม่เก่งเด้อ
อืมน้องพูดไม่เก่งนะคะ
ได้ยินเสียงแอดมิน หรือว่าแอดมินพูดบ่อย
วันนี้ก็น้องก็เขียนใส่แขนให้แล้วเนาะ
ว่ามันพูดเยอะอีกนะครับ เราต้องถามน้องเขา ถ้าแรงเขาอะไรคนไหนไม่พูดเราก็ต้องถาม อย่างน้องอันนี้ กำลังนึกความฝัน บอกตัวไหนนะความฝันได้ตัวไหนนะครับ
ซื้อ ซื้อ
ได้ตัวไหน
พัชเชอ
เอ้าลืมจ้อย ตัวไหนครับ เมื่อกี้จะบอกตัวไหน
เจยังลูก เจดาพ่อบ้าน
เอาทีนี้
พ่อบ้าน
ไปไหนเนาะอีน้องนะว่าทีนี้ ตัวไหนครับ อืมมาที่นี่ เอา โอ้ขึ้นยุขึ้นยุขึ้นอยู่บ่เอา
เป็นคน
ตัวไหนครับ โอ้มาที่นี่เรียบร้อยแล้วห้อง
เดี๋ยว
เออ
มันเป็นเจ้าบุญ
ว่าเขาแล้วเตะเห็นไหมแม่เพิ่น นั่ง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 มาเกิดมา
ห้า
ตัวไหน ชี้ไปที่แขน
อืมชี้ไปที่แขน
เพิ่งเขียนไปแขนอยู่เลย
สวย
อืม
สี่หนึ่ง
อ้าว
เก้าสอง
อ
อ้าว
ื
เดี๋ยวนะครับผม
ม
พูดใหม่สิครับมีมีตัวไหนครับพูดให้ถูกตัวเลขครับ
หนึ่งห้า
สังเกตที่นิ้วด้วย
ศูนย์สาม
อืม
หนึ่งสี่
อืม
เก้าสอง
อ๋อนี่อ่ะทุกคนอ่านิ่งๆแขนนิ่งๆ
อืม
แคปเป็นแคป
นี่นะครับอยู่ที่แขนน้อง ห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสี่ เก้าสอง ใครเขียนให้น้องเนาะนี่น้องใครเขียนให้น้องเนาะนี่เนาะ
เขียนเองบอก
เขียนเองเลยค่ะ
ฮะ
เขียนเองเลย
เขาเขียนเองบ่
ใช่
อ๋อทำไมเขาเขียนตัวสีสวยแท้
อืม
เป็นเลขฝันบอก
มีใครมีใครบังคับให้เขียนหรือเปล่า
ฮะ ใครบอกให้หนูเขียนครับน้องเอิญน้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยค่ะ
น้องเอ๋ยเนาะ
ใช่
ให้น้องเขียนเองนะครับน้องเขียนเองบอก ไม่ชอบบอก
อืม ให้โชค เขียนเอง
วันนี้คนมาเยอะน้องก็เลย
ไม่กล้าพูดบอก
อยากให้โชค
เขียนแจกเลย
ไปที่ไหนก็รู้เขียนไปเหมือนกันนะของนั้นนะที่เก้าสี่สี่เก้า
เขียนอ๋อเดี๋ยวให้ดูว่าว่าน้องน้องเอ๋ยเขียนตัว ตัวเลขจะเหมือนอยู่ในแขนไหม
น่า
เออเอาจริงไหมว่าเขียนเองอ่ะ
อ่ามาแล้ว
อ้าว ปากกา อ้าวปากกาว่าเขียน
ไม่น้องก็ไม่ปฏิเสธนะ
อ่า เอาเอาเอาด้านนี้ ว่า น้องเขียนจริงๆไหม
ถนัดซ้ายด้วย
อ่าโอเค อ้าว อ่า นี่
ดูมืออะไรมือสวยด้วย
อ่า
ลายมือสวย
นี่ ต่อไปเลยหนูเขียนห่างๆกันเลยเขียนให้ห่างกันนะ อ้าว
โอ้ศูนย์สาม โอ้ตัวขึ้น
อืม อืม อืม
โอ้
นี่บอก
โอ้
อ๋อ นี่เหรอ
หันดูหันดู
อืม อ้าว นี่นะครับ
อืม
ห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสองอุ้ยไปแล้วเลขปิวไม่เลขแลน
ไปแล้ว
เล่นเล็กวิ่ง
ไม่ใช่เลขวิ่งเลขแลนนะเลขปิว
วิ่ง
นี่ น้องเขียนจะเขียนห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสอง
อืม
แล้วเหมือน
แต่น้องน้องก็เขียน
เป็นคู่
ติดกันเรียงกันเนาะ
อืม
เหมือนที่แขนเลยเหมือน
อืมโอเค
เหมือนกับที่แขน
ที่แขนเหมือนกัน
จดให้หน่อย น้องเอ๋ยบอก
น้องเอ๋ยนะคะ
จักพวกเลยน้อง กี่ปีแล้วครับ
กี่ขวบแล้ว
หกขวบ
หกขวบครับ
เลขน้องที่เขียนออกมาก็ตรงกับเลขที่แขนนะคะทุกคน
อนุบาลสาม
อยู่อนุบาลสาม อืม อ่า ชอบตัวไหนมากที่สุด
อืม ชอบตัวไหนมากที่สุดให้เขียนมาตรงนี้ เขียนตัวนี้ใหญ่ๆเลยลูก
เอาใหญ่ๆเลย
เขียนอ่าเขียนใหญ่ๆเลยอ่ะเอาเขียนเลย เขียนด้านนี้เอาใหญ่ๆเลยนะ เอาตัวใหญ่ๆเลยนี่
โอ
นี่
้
นี่ เอา
น้องชอบที่สุด
นี่ตัวนี้นะครับ นี่
ตัวเดียวครับหาหนึ่งตัวเดียว
นะครับ อันนี้คือน้องชอบเด้อทุกคน ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
นะครับ
หาหนึ่งไม่ต้องกลับนะครับ
น้องน้องอะไรนะ
อันนี้น้องเอ๋ยค่ะ
น้องเอ๋ยนะครับอ่ะไปละไปละ
เอาไปแล้วลูก น้องเอ๋ยนะคะ ชอบมากที่สุดคือห้าหนึ่งนะคะ
น้องชอบมากใช่ไหม ห้าหนึ่งเด้อทุกคน
แต่ก็อย่าลืมเนาะที่แขนที่น้องเขียนไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ เผื่อน้องให้โชคอีกงวดเนาะ